สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่ที่อยุธยานะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่สายชิลกันค่ะ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บริเวณคาเฟ่สายชิลแล้วนะคะ คาเฟ่แห่งนี้อยู่ในบริเวณเดียวกับ อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาค่ะ ถ้าเราอยากจะไปเดินชมอุทยานก่อนก็ได้นะคะ อยู่ด้านหน้าเรานี่เองอะค่ะ ที่นี่คือวัดมหาธาตุค่ะ วัดมหาธาตุนี้นะคะ เป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในสมัยอยุธยา เพราะว่าเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุซึ่งอยู่ใจกลางของพระนครนะคะ แล้วก็เป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชด้วยค่ะ ปัจจุบันก็ตั้งอยู่ที่ตำบล ท่าวาสุกรีค่ะ หลังจากเราชมวัดมหาธาตุเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ออกมาทาง ด้านข้างนะคะ จะเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งก็คือวัดนกค่ะ บริเวณด้านข้างของวัดนกก็คือบึงพระรามค่ะ โดยที่สุดด้านนู้นของวัดนก เอ้ย บึงพระรามนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่เราจะไปวันนี้ค่ะ ร้านชื่อว่า โสนณอยุธยานะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลย และนี่คือลาเต้ของที่นี่ค่ะ เที่ยวอยุธยาแล้วอยากพักเหนื่อย นั่งชิลๆริมน้ำก็ลองแวะมาที่คาเฟ่นี้นะคะ